ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ทนายตั้มบุกสภาร้องผู้นำฝ่ายค้านช่วยสอบนะครับบิ๊กตำรวจนะครับปมโยงเว็บพนัน อันนี้ผมก็ต้องบอกก่อนนะว่าตอนนี้ทนายตั้มนะครับไปทุกที่ไปทุกเรื่องไปยื่นทุกอย่างก็ต้องบอกก่อนว่าวันนี้ที่ทนายตั้มไปยื่นร้องผู้นำฝ่ายค้านให้สอบบิ๊กตำรวจก็ต้องบอกว่าสำหรับผมนะมองว่าผู้นำฝ่ายค้านสอบไม่ได้แล้วครับ ผู้นำฝ่ายค้านสอบบิ๊กตำรวจไม่ได้ถ้าจะนะครับยื่นในเรื่องสอบบิ๊กตำรวจเนี่ยผมว่าน่าจะไปยื่นกรรมาธิการการตำรวจของพรรคประชาธิปัตย์หรือเปล่า นะครับแต่การที่ไปยื่นผู้นำฝ่ายค้านเนี่ยเพื่อเอาให้ข้อมูลเหล่านี้ไปอภิปรายหรือเปล่านะเพราะว่าตอนนี้มีกำลังมีการอภิปรายนะครับวันที่สามที่สี่เนี่ยมีการอภิปรายนะครับแบบไม่ลงมติตามมาตราหนึ่งห้าสองการเอาข้อมูลตรงนี้เพื่อให้พรรคก้าวไกล ไปอภิปรายในสภาการอภิปรายในสภาเนี่ยมันก็เป็นประเด็นที่ดีก็คืออภิปรายข้อมูลต่างๆว่ามีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอะไรเกิดขึ้นนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจทำยังไงอะไรไงนะครับและที่สำคัญนะครับอย่างที่บอกว่าคุณเศรษฐาทวีสินนะครับเป็นนะครับเขาเรียกว่าเป็น หัวหน้าโดยตรงเป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรงของสำนักงานตำรวจแห่งชาติทนายตั้มเลยไปยื่นเรื่องนี้หรือเปล่าแต่ถ้าถามว่าสอบบิ๊กตำรวจคงสอบไม่ได้หรอกครับเพราะต้องเป็นกรรมาธิการการตำรวจนะครับอันนี้คืออย่างเช่นแต่เอาไปยื่นเพื่อจะเป็นข้อมูลในการอภิปรายนะครับในสภามากกว่านะครับทนายตั้มบุกสภานะครับร้องผู้นำฝ่ายค้านช่วยสอบบิ๊กตำรวจปมโยงเว็บพนันทนายตั้มบุกสภาร้องผู้นำฝ่ายค้านสอบบิ๊กตำรวจปมโยงเว็บพนันชัยธวัฒน์รับลูกชี้หากยังแก้ไขไม่ได้จะกระทบต่อการปฏิบัติภารกิจของตำรวจ เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาของวันที่สามเมษายนหกเจ็ดที่รัฐสภานายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือว่าทนายตั้มเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนเข้ายื่นหนังสือต่อนายชัยธวัฒน์ตุลาธนสสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคก้าวไกลในฐานะผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรเพื่อตรวจสอบกรณีบิ๊กตำรวจมีเส้นทางการเงินเกี่ยว โยงนะครับส่วยและบัญชีเว็บพนันออนไลน์ ทนายตั้มกล่าวว่านะครับต้องขอขอบคุณผู้นำฝ่ายค้านที่เห็นความสำคัญในเรื่องนี้นับตั้งแต่นะครับตนออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ก็มีแต่ผู้นำฝ่ายค้านที่ประสานขอข้อมูลการทุจริตคอร์รัปชันอยากให้หน่วยงานทุกภาคส่วนของสังคม มีความกระตือรือร้นในเรื่องของปัญหาการทุจริตคอร์รัปชัน ซึ่งหลังจากนี้จะมีการปรึกษาหารือกันว่าจะมีวิธีการแก้ไขปัญหาเรื่องส่วยการทุจริตคอร์รัปชันในวงราชการซึ่งมีข้าราชการระดับสูงเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างไรหรือป้องกันไม่ให้เกิดกรณีไฟไหม้ฟางขึ้นมาอีกนะครับอยากให้มีวิธีการแก้ไขปัญหาที่ยั่งยืนมากกว่านี้ด้านนายชัยธวัฒน์กล่าวว่าขอบคุณที่นำเอกสารสำคัญมามอบให้ กับเราในฐานะพรรคฝ่ายค้านแน่นอนว่าเมื่อมีการตั้งเรื่องราวการกล่าวหาว่ามีการทุจริตประพฤติมิชอบโดยเฉพาะในวงการตำรวจไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วยหรือข้อมูลที่นายตำรวจระดับผู้ใหญ่เข้าไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจผิดกฎหมายเราฐานะฝ่ายค้านก็จะต้องให้ความสำคัญติดตามหาข้อมูล นายชัยธวัฒน์ย้ำว่าเรายืนยันมาโดยตลอดว่าเรื่องส่วยโดยเฉพาะวงการตำรวจนั้น เป็นเรื่องใหญ่มากนะครับเพราะเมื่อไหร่ที่เราไม่สามารถแก้ระบบส่วยและแก้ตั๋วในสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ก็จะกระทบต่อการปฏิบัติภารกิจของตำรวจที่ควรจะให้ความสำคัญกับการดูแลรักษาความปลอดภัยและสวัสดิการของพี่น้องประชาชนเป็นอันดับแรกมากกว่าที่ต้องวิ่งเต้นหารำไพ่พิเศษเพื่อมาซื้อขายตำแหน่ง ส่วนข้อมูลนี้ได้ส่วนข้อมูลที่ได้รับมานี้จะสามารถนำไปอภิปรายได้หรือไม่นายชัยธวัฒน์กล่าวว่าขอดูก่อนว่ามีอะไรบ้างแต่น่าที่จะเกี่ยวข้องที่ทนายตั้มเคยไปแถลงข่าวเอาไว้เรียบร้อยแล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้นะครับที่เอามาให้กับผู้นำฝ่ายค้านเนี่ยก็คือเพื่อที่จะเอามาอภิปราย อภิปรายหรือซักฟอกรัฐบาลกับปัญหาที่เกิดขึ้นเรื่องของแนวทางการแก้ปัญหาและวิธีการก็คือเหมือนกับว่าเปิดโปงและเปิดเผยในสภาก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้ทนายตั้มเองอาจจะแถลงข่าวเนี่ยให้ข้อมูลได้บางส่วนเล็กๆน้อยๆหรือบางส่วนที่มันต้องมีข้อกฎหมายเพราะทนายตั้มก็เป็นทนายเป็นประชาชนคนหนึ่งแต่เมื่อนะครับข้อมูลเหล่านี้เอาเข้าสู่สภาแน่นอนครับว่าพรรคก้าวไกลนะครับก็มีนะครับสสที่อภิปรายเรื่องนี้ได้ถึงพริกถึงขิงและเด็ดดวงอยู่แล้วนะครับยิ่งมีข้อมูลลึกๆมีข้อมูลแบบนี้นะครับก็สามารถที่จะเปิดในสภาอภิปรายเชิงลึกในสภาได้มันก็จะทำให้ประชาชนได้รู้ขั้นตอนหรือข้อมูลต่างๆก็เป็นสิ่งที่ดีอย่างที่ผมบอกแต่ก็อย่างที่บอกว่าวันนี้ พรรคก้าวไกลถ้าจะเอาต้องเอาโครงสร้างใหญ่อย่าไปพุ่งที่ตัวบุคคลอย่างเดียวนะครับโครงสร้างคือสำนักงานตำรวจแห่งชาติปฏิรูปโครงสร้างคือปฏิรูปสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้โปร่งใสชัดเจนและตรงไปตรงมาฝากเอาไว้ครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าอัปเดตให้ฟังครับ